สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับสำหรับการปลูก หรือชำกวักมรกตเขียวด่างนะครับผมนี่ครับ ที่ชำไปหลายเดือนนะครับนี่มีทั้งใบด่างเผือกและก็ใบด่างสวยนะครับที่งอกขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีก้านมันอยู่ประมาณ 3-4 ก้านนะครับผม ก้านมันนี่ก็จะออกเร็วหน่อยนะครับออกหัวใหญ่หน่อยนะครับรากก็จะสวยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิ่งใหญ่นะครับผมนี่ครับ รากสวยเลยครับผม ตัวนี้ชำไว้หลายเดือนอยู่นะครับประมาณ 2-3 เดือนนะครับผม แต่พวกใบเล็กๆก้านเล็กๆกิ่งเล็กๆอ่ะมันก็จะไม่ออกหน่อเท่าไหร่นะครับผม ส่วนมากที่เป็นใบเป็นหัว ที่มันมีก้านใหญ่ๆติดก้านใหญ่ๆครับมันจะออกเป็นหน่อเยอะนะครับผม นี่ครับผมก็เด็ดขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นใบเล็กนะครับผม จะยังไม่มีหน่อนะครับ ส่วนใบใหญ่ๆนี่ครับมันจะติดไอตัวก้านมันใหญ่นะครับผมมันก็เลยจะมีหน่อขึ้นมานะครับ นี่ครับ ใบก็จะมีด่างสวยกับด่างไม่สวยนะครับผม ใบก็จะมี เปื่อยบ้างเน่าบ้างนะครับแต่ข้างในอ่ะข้างล่าง ใต้ดินมันยังเป็นหัวอยู่นะครับทุกคนแต่ใบข้างบนมันอาจจะตายแล้วนะครับ นี่ครับ มีรากทุกอันเลยนะครับ โดนฝนแช่น้ำไปก็ไม่เน่านะครับ แต่เราก็ต้องเทน้ำออกเลยนะครับผม ถุงพลาสติกที่คลุมไว้ตอนแรกนะก็เปื่อยไปหมดแล้วครับผม เนื่องจากมันใช้เวลานานนะครับผมในการชำนี่ครับ ใบออกหมดแล้วนะครับผมแต่ข้างล่างยังไม่เน่านะครับ สังเกตดูดีนะครับบางทีเราอาจจะคิดว่ามันเน่าแล้วนะครับ นี่ครับ มีหน่อมีรากปกตินะครับเราก็สามารถไปชำ ใส่กระถางต่อได้เลยนะครับผม นี่ครับตัวนี้ผมจะแยกใส่กระถางใบเล็กนะครับผมประมาณ4นิ้วนะครับผม นี่เราก็ใส่ ดินเก่าของมันได้เลยนะครับผม นี่ชำใส่อย่างนี้ครับผม พอมันหน่อมันเริ่มออกมาแล้วเราค่อยแยกใส่กระถางใหญ่ก็ได้ครับ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ และอีกอย่างมันจะได้รับสารอาหารเพียงพอด้วยครับผมเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับผม พอเราใส่ดินไปชั้นหนึ่งแล้วเราก็นำขุยมะพร้าวมาโรยด้านบนนะครับผม เพื่อจะได้ไม่เปลืองดินนะครับผม โรยไปเลยครับ ปลูกง่ายๆครับผมทำตามใครก็ทำได้ครับทำแบบนี้ครับผม สำหรับคนขี้เกียจนะครับ แต่ก็ได้ผลเหมือนกันครับผม ออกหน่อออกใบสวยเหมือนกันครับแบบนี้ ลองเอาไปทำดูนะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับปลูกง่ายครับผม กวักมรกตเขียว